แม่ทัพภาคที่หนึ่งย้ำนะคะว่าปฏิบัติหน้าที่ยึดหลักสิทธิมนุษยชนมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเพื่อให้เกื้อกูลต่อการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยตามรถแมพค่ะพลโทกัมปนาท รุดดิษฐ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งกล่าวถึงกรณีหากมีการนำมาตรา สี่สิบสี่ มาใช้แทนกฎอัยการศึกว่ากองทัพภาคที่หนึ่งเป็นกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมีหน้าที่รักษากฎหมายไม่ได้มีหน้าที่ออกกฎหมายโดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้พิจารณาตามความเหมาะสมกองทัพภาคที่หนึ่งปฏิบัติหน้าที่ยึดหลักสิทธิมนุษยชนเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้าและมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเพื่อให้เกื้อกูลต่อสภาพแวดล้อมในการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยตามรถแมพโดยมีการประเมินสถานการณ์ทุกวันทั้งนี้การสื่อสารผ่านโซเชียลต่างๆทำให้เกิดการรับรู้ข้อมูลข่าวสารสับสนซึ่งได้พูดคุยสร้างความเข้าใจกับทุกกลุ่มทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการใช้อำนาจหรือความรุนแรงนอกเหนือกฎหมายซึ่งเชื่อว่าทุกคนรักบ้านเมืองและต้องการเห็นความสงบสุขเช่นกัน
จะจะไปออกกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แบบตามกฎหมาย บังคับใช้กฎหมายเพื่อให้ประเทศเกิดความสงบสุขครับ
แม่ทัพภาคที่หนึ่งในฐานะสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติยังกล่าวถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่ายังมีหลายขั้นตอนซึ่งยังไม่ตกผลึกและยังต้องพูดคุยรวมทั้งประชุมหารืออีก